ทุกท่านพร้อมกันแล้วพนมมือนะพนมให้น้อง และพร้อมกันกราบสามครั้งนะครับ รา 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 กราบผมขอโอนสัญญาณใหม่นะครับกราบถวายไปยังพระอาจารย์พระประทอง ถาวโรนะครับณโอกาสนี้ก็กราบถวายด้วยความเคารพครับกระผม
กราบถวายความเคารพ พระเดชพระคุณท่านพ่อพระครูธรรมสรคุณ ที่เคารพอย่างสูง กราบขอโอกาส ท่านพระครูวิโรจน์ธรรมานุกูล ท่านพระครูโกศลบุญยสาร และพระเถรานุเถระทุกๆรูป ขอความเจริญสุข สวัสดี มาอย่างคณะท่านสาธุชนที่รักโดยทั่วกัน สำหรับในช่วงเวลานี้ เป็นช่วงเวลาอันเป็นอุดมมงคล ที่เราท่านสาธุชนทั้งหลาย จะได้ร่วมกัน ในการประกอบพิธีบูชารอยพระพุทธบาท ซึ่งเป็นการบูชาแบบพิเศษ ในหนึ่งรอบวันก็จะมีการนำเราท่านสาธุชน ได้บูชาอย่างนี้สองรอบด้วยกัน ช่วงภาคเช้าตั้งแต่ตีสี่ครึ่งเป็นต้นไป แล้วก็ในช่วงภาคค่ำตอนสองทุ่มของทุกวัน คณะญาติโยมท่านใดที่มีโอกาสมาประจวบกับการเวลาอันเป็น อุดมมงคลแล้ว มีโอกาสได้ร่วมพิธีดังกล่าว ขึ้นชื่อว่าเป็นผู้มีบุญญาลาภอันประเสริฐ ดังนั้นเราทุกท่านในขณะนี้ก็ขอให้ตั้งอกตั้งใจ เฉพาะโยมที่อยู่ในลานพระบาทนั้นถือว่าเป็นผู้ที่ มีบุญญาลาภอันสำคัญ พระเดชพระคุณท่านพ่อกล่าวถึง ผู้ที่มีโอกาสได้เข้ามานั่งในลานพระบาท ว่าเป็นผู้มีบุญญาลาภอุปมาเหมือนกับเราได้นั่ง ต่อหน้าพระพักตร์ของพระผู้มีพระภาคเจ้า แต่ถึงกระนั้นเราก็ต้อง บำเพ็ญขันติบารมี เพราะเนื่องจากในลานพระบาท พื้นที่ ไม่สะดวก แต่ก็เป็นการพิสูจน์ความ อดทนของพวกเรา ส่วนญาติโยมที่อยู่ด้านนอก ก็ขอให้เราตั้งอกตั้งใจ โดยเฉพาะบางท่านที่อาจจะมาตั้งแต่เมื่อวานตอนหัวค่ำ พักค้างแรมอยู่ด้านบน มีโอกาสแล้วก็ขอให้เรานั้นพึงตั้งใจ ลุกขึ้นแล้วก็หันหน้าเข้ามาที่ลานพระบาทตั้งใจร่วมพิธีดังกล่าว เมื่อเราทั้งหลายพร้อมกันแล้ว ก็จะได้นำท่านสาธุชนเข้าสู่พิธีการ เริ่มต้นอาตมาภาพจะนำทุกท่านสาธยายมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาต่อรอยพระพุทธบาท จากนั้นจะให้โยมทั้งหลายนั้นรับฟังปกิณกธรรม ว่าด้วยบทบาทหน้าที่ความเป็นชาวพุทธเบื้องต้น แล้วก็ต่อด้วยอานิสงส์ของการบูชารอยพระพุทธบาท จากนั้นจะนำทุกท่านขอขมาต่อสถานที่ นำสมาทานศีล กล่าวคำถวายเครื่องสักการะบูชารอยพระบาท จากนั้นจะให้เราทุกท่านพึงตั้งใจเจริญจิตภาวนา และต่อด้วยอุทิศส่วนกุศลผลบุญ ท้ายสุดจะนำท่านสาธุชนทั้งหลาย ได้ขอพรต่อรอยพระพุทธบาท ยังความสุขความสำเร็จในสิ่งที่ตนปรารถนากัน บัดนี้เมื่อเราทั้งหลายพร้อมแล้วก็ขอเชิญทุกท่านพึงตั้งใจ กราบรอยพระพุทธบาทสามครั้งโดยพร้อมเพรียงกัน กราบ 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 ใครที่สวดมนต์ได้ก็ให้ช่วยกันสวดเสียงดังๆ โย โส ภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
โย โส ภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
สวากขาโตเยนะภะคะวะตาธัมโม
สวากขาโตเยนะภะคะวะตาธัมโม
สุปฏิปันโน ยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโน ยัสสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ
ธัมมายังภะคะวันตังสัทธัมมังสัสังฆัง
ธัมมายัง ภะคะวันตังสะธัมมังสะสังฆัง
อิเม หิสกาเรหิยะธาระหังอาโรปิเตหิอภิปูชยามา
อิเมหิสกาเรหิยะถาระหังอาโรปิเตหิอภิปูชยามา
สาธุโนภันเตภะคะวาสุจิรังปรินิพุตโตปิ
สาธุโนภันเตภะคะวาสุจิรังปรินิพุโตปิ
ปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานาสัง
ปัจฉิมาชนะตานุกัมปมาสา
อิเมสกาเรทุกตาปันนาการภูเตปฏิคันหาโต
อิเมสกาเรทุกตาปันนาการภูเตปฏิคันหาตุ
อัมหากังทีฆรตังหิตายาสุขายา
อัมหากังทีฆรตังหิตายาสุขายา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
ภะคะวะตาธัมโม
ธัมมังนัมมัสสามิ
ธัมมังนัมมัสสามิ
สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนะมามิ
สังฆังนะมา มิ
หันธมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุปปภาคณมะกรังกโรมาเส นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังกัจฉามิธัมมังชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังกัจฉามิสังฆังชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิพุทธังชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิธัมมังชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิสังฆังชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังกัจฉามิตติยัมปิพุทธังชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังกัจฉามิตติยัมปิธัมมังชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังกัจฉามิตติยัมปิสังฆังชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังกัจฉา มิ อิติปิโส ภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโต โลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุจุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ มีติปฏิปันโนภะคะ วะโตสาวกสังโฆยะติตังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสบุคลาเอสภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโย ทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสสา ติ ภาหุงสหัสสมภินิมิตสาวุตันตังทีเมหารังบุติตโกรัสเสนมารังกานาทิธรรมวิธินาจิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิมาราติเรกมวิโยจิตตาปรัตติงโกรัมปนาลวะกมากมตตยาคังกันติสุตันตวิธินาจิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานินาลาคิริงกัจวรังอติมัตตโกตังกาวะกิจากมัสเนียวัตุทารุดันตังเมตัมบุเสกวิตินาจิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิอุกิตกะกมติหัตตตุทารุดันตัง อาวันติโยจนะปะทังคุลิมาลวันตังอิตรีปิสังกตมโนทิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิกาตวานกาตมุสรังอิวะกัมพิริยาจินจายตุนตวัจนังชนะกายปัตเตสันเตนะโสมวิธินา